แซนแมนครับไปถึงป้อมที่
เอาละเอาละจับทันหรือเปล่า
แล้วมันจะกลับไม่
เหมือนจะไม่จับ
มาดูครับภาพของแซนแมนครับที่ตอนนี้ตี
ตีอยู่
ก่อสร้างของรถ
ตีอยู่
เฮ้ยติวอยู่บนเฮ้ยติวอยู่บน
กลางเข้าอ่ะ
อยากมาแค่สามเองนะเอ้ยเดี๋ยวเอาไปบนให้
ป้อมไม่แตกทีแตกแล้วมอสแตกแล้วมอส
โอเคได้อยู่ผมกันในได้นะ
ซ้ายขวาคี
เฮ้ยถ้ามันโดดรอบนี้เอานะ
กันแฟดยังไง
การการคีบอย่างเดียวการคีบ
การคีบอย่างเดียวการคีบอย่างเดียว
การให้อยู่การคีบให้อยู่การ
เฮ้ยผมโดด
ไม่ออก
รออยู่บน
บนบนแตก
บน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 
มามาการบนต่อได้
เฮ้ยพี่เซฟพี่เซฟพี่เซฟเล่นพี่เซฟเล่นวาวากลับเลย
ปล่อยปล่อย
ไปเลย
ไล่ไล่มันไล่มันไล่มันกลับไล่มัน
เฮ้ย
เชื่อพี่ว่าโดนขัดว่ะ
ไล่ไล่ไล่ไม่มีใครได้กลับไม่มีใครได้กลับไม่มีไม่มีใครได้กลับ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 ได้เลย
ไล่
งงไหมล่ะ
บนนะ
บนบนดันนะเว้ย
เอ้าไม่มีใครไปอ่ะกลับดิกลับ
เฮ้ยแปลว่าต้องเป็นวาไม่ใช่เหรอ
วาว
กลับกลับกลับเลย
เป็นวาจริงๆต้องเป็นวานะอย่างเงี้ย
เฮ้ยใจเย็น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  reset ก่อน reset ก่อน reset ก่อน
ไล่ไว้ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่
มันไล่
โดดมาหลอกไม่โดด
อย่าเล่นลึกอย่าเล่นลึก
ถอยได้
มีคนกลับ
เฮ้ยอย่าให้มันไล่มากูจะวับกลับ
เฮ้ยได้ป้อมแล้วได้ป้อมแล้ว
เดี๋ยว
กูไม่ให้มันไล่อยู่ไม่ให้มันไล่อยู่เนี่ย
เฟมังกรเกิด
โอเคโอเคพอแล้วพอแล้ว
มาผมมาผมมาผมมา
เฮ้ยผมไม่อยู่นะกลาง
ได้ได้
ไม่อยู่นี่ไม่อยู่นี่
รวบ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 ผมกันอยู่ช่วยกันพี่เต้อยู่ผมกันพี่เต้อยู่เฮ้ยตายตาย
สวยสวย
ตายตายได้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 
ไอ้โดดได้โดดได้
ไอ้วาไอ้วา
ค่อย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 ดันมาดันเวฟมาดันเวฟมา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถอยมาเล่นล่างได้ป่ะ
ได้ได้ได้ค่อยค่อย
รวบติด
มากลางอยู่
ได้ได้ได้ถอยมาบีบมา
มาเลยมาเลยมาเลยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบได้ได้
มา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 จบได้
จบจบ
จบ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 
จบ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 ผมกันพี่เต้เลยกันพี่เต้เลย
แม่เอ้ย
เต้